ยายทาดนหลายรับสายแน่ ยายทาดนหลายรับสายแน่
เฮ้ยเพื่อนๆได้อ่านในกลุ่มบ้างพรุ่งนี้งานไปเนี่ยเราอะ เออ
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นึกนึกไปก็นึกถึงตัวเองตอนเรียนปีหนึ่ง เฮ้ย นี่มันหนังสือรุ่นเรานี่หว่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่ได้หรอวะปกติไม่มาสายนี่ว่า
เขาเสียนิดหน่อย
ไปส่งสาวหรือเปล่า
โอ้ไม่มีหรอก
โอ้
เฮ้ย วันนี้อาจารย์สอนอะไรบ้างวะ
นี่ไงเพื่อนสอนเรื่องขั้นคู่เนี่ย
เป็นไงอ่ะ อะไรวะ เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกเรามีชื่อรุ่นว่า Moonlight โลกที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่คุ้นเคย แต่ในทุกๆก้าวเราได้เรียนรู้ ที่จะอยู่ด้วยกัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และนี่คือพวกเราตอนปีสอง การเดินทางที่จริงจังขึ้น และการทำงานที่เป็นทีมสำคัญมากขึ้น แต่การทำงานร่วมกันมันไม่ได้ง่ายเสมอไป มันเต็มไปด้วยความท้าทาย ความเห็นต่าง และบางครั้งก็เกิดความเหนื่อยล้า และนี่คือผลงานของพวกเราตอนปีสอง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทุกคน เดี๋ยวเราจะมีงานคอนเสิร์ตตัวจบ งานนี้เป็นงานใหญ่ ขอให้ทุกคนตั้งใจ
แต่ความสำเร็จก็มักจะมาพร้อมกับ อุปสรรค
มา พร้อมแล้วซ้อมกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูร้องคนเดียวเนี่ยนะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนแล้วกัน มามาทุกคนเพื่อนมากันครบแล้ว
One two three.
อ้าว ไฟดับ
เฮ้ย ไฟดับแบบนี้ก็ไม่ต้องซ้อมมาดิ
ประมาณนั้น
เฮ้ย งั้นวันนี้ก็เลิกซ้อมก่อนก็ได้
สองสัปดาห์ก่อนวันงาน
เพื่อนๆ อีกสองอาทิตย์อ่ะ จะงานคอนเสิร์ตพวกเราแล้วนะ ทุกคนอ่ะ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมสิวะเราพร้อมกันเปล่า
พร้อมสิวะตื่นเต้นนิดหน่อย
ไม่พร้อมแล้วพร้อมแล้ววะ
ต้องงี้ดิวะ แต่ว่าซ้อมอย่างเดียวคงไม่พอ เราไปหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันดีกว่า ไป อ่ะ ทุกคนเนี่ยถึงแล้ว นี่ อ่า
มึงพามาไหนเนี่ย
พ่อปู่ไง พ่อปู่ครับ พอดีว่า พอดีว่าพวกผมอะ จะมีงานคอนเสิร์ตพ่อปู่พอจะมีของดีให้พวกผมไหมครับ
<laughs> พวกมึงมาถูกที่แล้ว แต่กูอะ ไม่มีของดีให้พวกมึงหรอก ทุกอย่างอยู่ที่ตัวพวกมึงเอง ไม่เกี่ยวกับกู แต่มันอยู่ที่พวกมึง ไว้ตั้งใจซ้อมมากแค่ไหน ซ้อมมากมึงก็ได้มาก ซ้อมน้อยมึงก็ได้น้อยพวกมึงเอาเวลาที่มาหากูเนี่ย ไปซ้อมไม่ดีกว่าเหรอ ไป
แล้วมึงพาพวกกูมาทำไมเนี่ย ไป กลับไปซ้อมเสียเวลา ไอ้ลูกลูก
จาน
ไปเลย
เพื่อนๆ ตอนนี้มีปัญหาใหม่เข้ามาแล้ว คือตังค์ที่จะจัดคอนเสิร์ตอ่ะมันไม่พอ
ทุกคนไม่ต้องห่วง เรามีวิธี
เดียวกามีกาเด สกเดียวกามีกาเด
สกดิว สกดิวดาบีดาเฮดทาดัง
บิ๊ก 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 บิ๊กทำอะไรอยู่ ไม่ไปซ้อมคอนเสิร์ตเหรอ เพื่อนๆรอเนี่ย
อ้าวเหรอรอก็ไม่บอกเอ้ยเดี๋ยวตามไป
แล้วพบกัน